พ่อแก มันตายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะนะพ่อเป็นไรเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ ช่วงเนี้ย ฉันก็ยังเบลอๆอยู่ด้วย จะเผลอใส่ยาพิษลงไปในอาหารให้พ่อแกแดกหรือมั้ง
น้าทำอย่างนี้ได้ไงนะยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าฆ่าได้แม้กระทั่งสามีของตัวเองอ่ะ
แกนี่น่ารำคาญพ่อแกไม่ดีเลยนะ แต่ตายไปได้ก็ดี ของทุกอย่างในบ้านหลังเนี้ย จะได้ตกเป็นของฉัน กับลูกอ้าย
น้ามันไม่ใช่คนทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองต้องการ
หุบปากเลยนะเว้ยหรือแก ก็เตรียมตัวตายคนไปได้เลย เด็กบ้าอยู่ไหนเนี่ย รอดได้ยังไงเนี่ย หรือมันจะรอดไปเนี่ยโอ๊ย ไม่ได้การละ โทรหาลูกอ้ายแล้ว เสียแผนหมดเลยเนี่ย เด็กบ้า ฮัลโหล ว่าไงนะแม่ เหรอหนึ่งเอ้ยมันหนีไม่ได้งั้นเหรอ แล้วมันจะกลับเนี่ยวันไหมแม่ แต่ถึงมันกลับมานะ มันก็คงไปอยู่ดีแหละ เพราะอ้าย จะมาแทนที่มัน แล้วแม่เนี่ยก็รีบๆตามอ้ายด้วยแหละแม่แค่นั้นแหละแม่ไปค่ะ
นี่หล่อนเป็นใคร
หนีละ แกมาไม่สู้ไม่เสียงเนี้ยฉันหัวใจวายตายไปอะจะทำไมคะ
แต่นี่มันเป็นเขตในวังใครที่ไม่ได้รับอนุญาตต้องออกไป
ฉันเนี่ย กำลังจะมาเป็นมเหสีของวังเนี้ยอย่าง เพราะฉะนั้นแกนั่งลง นั่งลงสิที่ข้า นะแอล
What are you doing?
เดี๋ยวจะให้ฉันบอกซ้ำสองหลายรอบดียะ ว่าฉันเนี่ย กำลังจะมาเป็นมเหสีของวังเนี้ย ใส่แกนั่งลงแกต้องนั่งสินะที่ข้า
ระยะ
จะทำไมฮะทำไม
แล้วไหนล่ะ สิ่งที่แสดงให้เห็นว่าหล่อนอ่ะเป็นมเหสีของวังนี้ ขอโทษนะเสื้อผ้าหล่อนเนี่ย
ไป
ซื้อจากแพลตินัม อีไม่มีตังค์ซื้อยะอีดูดิได้เริ่มคันแล้ววะโอ้โหโอ้คันอ่ะ
บอกหล่อนอย่างนะป้า
สกปรกโอ้ โอ้ น่ากลัวจริงๆผู้หญิงคนนี้
ป้าเนี่ยเป็นเศรษฐีนะ ที่นาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันไร่เลย
อย่ามาใกล้ฉันนะออกไป
แต่ฉันลืมว่าแม่อะเอาไปจำนองแล้วแหละ เอาส่วนเสื้อผ้านะ โบเบแพลตินัมใส่ตู้ไม่หมด แค่ฉันไม่ใส่อวดหล่อนนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะอะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมล่ะ
เพราะอะไร อยากรู้สิ
เพราะเครื่องหน้าจ้ะมันเป๊ะอะ ทำไม อึ้งเหรอตกใจเหรอ
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน เจ้าสองคนอะมานี่ข้าขี้เกียจเดิน
เพคะฝ่าบาท มานี่สิก่อนมานี่
ฟังแม่ค่ะ
ฝ่าบาทเพคะ คือหม่อมฉันเห็นนางผู้หญิงคนนี้เพคะ มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในวังได้ยังไงก็ไม่รู้ หม่อมฉันก็เลยกำลังพยายามไล่อยู่เพคะ
ชื่อคิตตี้หรือยะชื่อไม่เข้ากับหนังหน้าหล่อนเลยนะอีต้นหัวปอก
ฮะ สวยค่ะ
สวยสิคะ
หยุดทั้งสองคนนั่นแหละเถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญ แล้วนี่เจ้าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาทำอะไรที่นี่
หม่อมฉันชื่ออายไหมคะ เป็นน้องสาวพี่เอื้อย ที่หม่อมฉันมาหาพระบาทในวันนี้ หม่อมฉันแค่จะมา ทูลกับพระบาทว่า พี่เอื้อย พี่เอื้อย
พี่เอ้ยทำไม
พี่เอื้อยหนีตามผู้ชายแล้วไหมคะ
อะไรนะ
พี่เอื้อยหนีตามผู้ชายแล้วไหมคะ
ที่เจ้าพูดเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า
จริงแท้แน่นอนเพคะ
แล้วเจ้ารู้หรือเปล่า ว่านางเอื้อยเนี่ย หนีไปกับผู้ชายคนไหน และไปที่ไหน
ไม่มีใครรู้หรอกไหมคะ
แม่มาแล้ว
หม่อมฉันเป็นแม่ของลูกเอื้อยกับลูกอ้ายคนนี้ ดิฉันนอนร้องไห้ทุกคืนเลยไม่รู้ลูกเอื้อยจะเป็นยังไงบ้างเนาะเนาะ
ค่ะ
ก็มีแต่ลูกอ้ายคนนี้นี่แหละค่ะ ไม่เคยทำให้ดิฉันต้องเสียใจเลย
พระบาทเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉัน กับแม่ จะรีบไปตามหาพี่เอื้อย กลับมาในวังโดยเร็วที่สุดนะเพคะ
ไม่ต้อง เจ้าสองคนแม่ลูกอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวข้าจะให้คนของข้าจัดเตรียมห้องไว้ให้เจ้าสองคน แล้วต่อไปนี้เจ้าก็ใช้คำสั่งมากับข้า
งั้นหม่อมฉันกับลูกทูลลาแล้วเพคะ
เชิญ
ฝ่าบาทคะยังไม่มีชุดใหม่เลยอะอยากได้ชุดใหม่
ได้เดี๋ยวข้าหาให้
วางใหญ่ดีนะชอบ สบายอยู่วางใหญ่
คิตตี้อย่าลืมไปหาเสื้อให้กับ นางสองคนนี้ด้วยนะ
เพคะ ฝ่าบาทเพคะ
อะไร
ฝ่าบาททรงคิดว่าสองแม่ลูกเนี้ยพูดจริงเหรอเพคะหม่อมฉันว่ามันดูทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้นะเพคะ
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำไงล่ะ
อืมงั้นหม่อมฉันขออาสาไปทูลตามหาพระมเหสีเองเพคะ
เชิญ
เพคะ กระเป๋ามากระเป๋ามา โอ้ยป่านี้นี่ร้อนแล้วนางคณิสพัฒน์
ร้อนสิร้อนมากเลยรกรุงรังไปหมดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
นั่นสิเนี่ยมีแต่เก้งแต่กวาง
จะหนีไหม
ชะนี
ไล่
น้อยนะ
ไล่ตัว
นี่แต่ฉันว่านะ นางเอื้อยอ่ะคงไม่ได้อยู่ในป่านี้หรอก
อยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ได้ยังไง
อยู่
เอ๊ะ โอ๊ยยิงมันสิยิงมันโอ๊ยอกจะแตก
ตัว
อุ๊ย
นั่นตัวอะไรอ่ะมีกระเสือดาว
นั่นสิ ตัวอะไรอ่ะ
ขายซาลาเปาหรือเปล่าอ่ะ
เราลองไปถามคนดูไหม
ได้
เธอ นั่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมู
หมูไม่ใช่
ใช่หมูไม่ได้มีลายเสือดาว
ไปถาม เธอรู้ไหมนั่นคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ทำไมไม่รู้เลยอ่ะ
คุณไปดูเองก็ได้ปะ
ไปไปดูเองเถอะอารมณ์เสีย
เธอ กลัว
ฉันก็กลัว อะไรอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
นิ่งเหมือนหินเลย
แต่เอ๊ะ ฉันเคยเห็นในทีวีนะ
บ้าเหรอมันไม่มีหรอกตัวจริงอะมันมีแต่ในโทรทัศน์
ถ้าอยากรู้ว่าตัวจริงไม่จริงเราต้องพิสูจน์กัน
ได้
พร้อมกันนะนางคณิสพัฒน์
พอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคใจเย็นๆไม่ต้องรีบมีแรงเยอะ มีปฏิกิริยาตอบโต้ด้วยแก เราลองจิ้มพร้อมกันดีไหม
ได้
พร้อมนะ1 2 3ดิ้นได้ด้วยอ่ะ
ตายแล้ว
หรือจะเป็นของจริง
ของจริงนั่นแหละ
อีกครั้งไหม
ได้ได้ได้
โอเคนะ1 2 3ของจริงอ่ะ
ฉันจะเป็นลม
งั้นเราลองก็ไปถามกันดูไหม
ใช่เราก็ถามเขา
ไป
คือ
ดู กราบเพคะ คือท่านฤาษีพอจะเคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมเจ้าคะ
เห็นมานานแล้วด้วย
จริงเหรอจ๊ะแล้วอยู่ไหนอ่ะเอ้ยเอ็งอยู่ไหนอ่ะรีบออกมาเร็ว
พวกเจ้าสองคนเป็นใคร
ฉันเป็นน้าของเอื้อยไหมคะ
ฉันเป็นขุนนางของพระเจ้าพมทัตชื่อคิตตี้เจ้าค่ะ
เอ้ยเอ็งออกมาสิคนมาหา เอ้ยออกมาสิ
เจ้าค่ะ
เอ้ย
พระมเหสี
ข้าคิดถึงเองเหลือเกิน
น้าจ้า
ข้าก็คิดถึงท่านเหลือเกิน
เอ้ยคิดถึงน้าเหลือเกินจ้าน้าอยู่ในวังเป็นไงบ้างจ๊ะ
เมื่อก่อนก็สบายดีอยู่หรอก ตอนเนี้ยมันดันนำงูพิษสองตัวมาอยู่ด้วย วังที่ร้อนอยู่เป็นไฟ เอ้ยเอ็งรีบกลับวังเลยนะ
ใช่แล้วเพคะพระมเหสีทำอย่างเนี้ยมันก็เหมือนกับการหนีปัญหานะเพคะ
ใครว่าเอ้ยหนีปัญหาล่ะเอ้ยพร้อมละ เราจะไปทวงความยุติธรรมคืนกัน ฤาษีจ้าเอ้ยขอกราบขอบคุณสิ่งทุกอย่างที่ฤาษีให้แก่เอ้ยนะจ๊ะ
เอ้ยอย่าลืมนะเวียนย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
เจ้าค่ะ
กราบลาเจ้าค่ะ
บาย
ป่ะเรากลับวังกันเถอะข้าขอตัวไปหยิบของของข้าก่อน
รอสักครู่นะเพคะ
ป่าที่เนี้ยมันน่ากลัวยิ่งนักมีแต่สัตว์นานาชนิดทั้งเก้งกวางชะนีตามขึ้นมาฉันเป็นหัวหน้าเนตรนารีมาก่อนไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ทรงระวังนะเพคะพระมเหสี พี่ชัด
อะไร
นั่นตัวอะไรอ่ะ
อูฐมั้ง
อูฐเหรอ มันแน่น่ะนั่นงูไม่ใช่เหรอ งู ไม่ยิงมันเหรอ
ไม่ยิงอ่ะฉันไม่อยากทำบาปฉันเป็นนางงาม เคยประกวดนาง